จะบอกว่าน้ำหอมนะคะวิธีการมูนะคะสำหรับใครที่มูอนุบาลยังไม่ต้องเชื่อครูนะยังไม่ต้องเชื่อครูบางทีครูแบบว่าเหมือนขี้โม้อะนะคะทุกคนเวลาใช้อ่ะท่องคาถาที่ครูบอกพุทธังนำมาเงินธัมมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมะมะเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือเป็นการเร่งทรัพย์แล้วเวลาคุณใช้ใช้ไปวางใจเลยทุกคนแล้วขอทรัพย์ขอเงินขอให้เงินงอกขอให้มีโชคมีลาภไม่ต้องบอกว่าขอให้ถูกหวยรวยเบอร์มันมันเฉพาะเจาะจงเกินไปบางทีไม่เคยทำบุญด้วยหวยเบอร์ไงก็จะไม่ถูกไงขอมีโชคมีลาภทุกทิศทางให้เงินมาจากทางไหนก็ได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วพอคุณได้เพิ่งมาครั้งแรกขอบพระคุณมากค่ะคุณสวนิตนะคะทีนี้สมมุติว่าพอคุณได้ใช่ไหมสมมุตินะยกตัวอย่างเฉยๆนะเฮ้ยอยู่ๆสามีคุณให้เงินพันหนึ่งสมมุติให้คุณรีบไปจดเลยวันวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วได้เงินจากสามี หนึ่งพัน บาทให้คุณดีใจไปเลยว่าคุณได้เพราะน้ำหอมพอเราอะค่ะ alert เราใช้เขาทุกวันไปไหนเราก็ใช้ไปกราบพระเราก็ใช้ที่มือแทนดอกไม้ธูปเทียนเพราะไม่ต้องใช้ดอกไม้ธูปเทียนนะคะเพราะกลิ่นนี้เป็นกลิ่นของดอกไม้ธูปเทียนนะคะแล้วกลิ่นนี้เป็นกลิ่นกุหลาบแล้วอีกกลิ่นหนึ่งเป็นกลิ่นซากุระเรามีทั้งหมดสามกลิ่นนะคะใช้กลิ่นไหนก็ได้ค่ะทุกคนแต่กลิ่นนี้จะเป็นกลิ่นที่ส่วนใหญ่ใช้เพราะว่าเกี่ยวกับดอกไม้ธูปเทียนนะคะเสร็จแล้วเวลาคุณได้ข่าวดีให้คุณจดให้คุณจดแล้วเรามามูดูกันว่าทุกคนฟังให้ดีหมดน้ำหอมขวดเนี้ยคุณจะดูดเงินได้เท่าไหร่เออถ้าใครบอกว่าคุณมูแล้วบ้าปล่อยมันไปคุณจงบ้าให้เขาเห็นว่าคุณบ้าแล้วรวยเข้าใจนะคะอย่าแบบอุ้ยครูอายเขาอะเขาแบบว่าทุกคนคะส่วนใหญ่คนที่ว่าเราอะไม่รวยสักคนส่วนใหญ่ที่ว่าเราก็ไม่ได้ดีกว่าเราไปสักคนหรอกเพราะฉะนั้นอย่าไปแคร์เราจงแคร์ตัวเองทุกคนคะจงเชื่อตัวเองคุณก็ไม่ต้องเชื่อครูเหมือนกันครูขายของครูก็จะต้องบอกคุณว่าของครูดียังไงแต่สุดท้ายแล้วครูก็บังคับพวกคุณไม่ได้อยู่ดีคุณต้องมูกันเอาเองคุณต้องลองมูดูเอาเองคุณต้องลองไปดูผลลัพธ์เอาเองเป็นคาถาที่ครูค่ะให้พี่น้องทุกคนน่ะท่องนะคะทำไมนพเก้าขายดีขายชาไปแล้วเกินสองล้านกล่องทุกคนขานะคะบ้านแล้วรวยใช่แล้วค่ะเพราะว่าทุกคนคาถาค่ะทุกคำของคาถาค่ะจะมีอักขระทุกคนจะมีอักขระของเวทมนต์เพราะฉะนั้นจะเป็นเวทมนต์ทางด้านขาวไม่ใช่ด้านดำพอเราเสกหรือเราพูดนะคะทุกคนเรามีความสุขพอเรามีความสุขเราดูดได้พอเราดูดได้ทุกคนเราจะฟินพอเราฟินทรัพย์ยิ่งมาคุณคิดว่าโชคลาภเงินทองชอบคนชอบคนอารมณ์เสียหรือชอบคนอารมณ์ดีคุณคิดว่าเงินทองหรือว่าความโชคดีเขาจะชอบคนที่แบบดูถูกคนว่าคนด่าคนเหรอคะ เขาชอบคนอารมณ์ดี เขาชอบคนพูดแบบสนุกสนานบ้าๆบอๆแบบครูนี่แหละ ทุกคนบ้าๆบอๆมีหลายร้อยล้านจะไปถึงพันล้านคุณเอาไหมนะคะเออถ้าเอาก็ไม่ต้องไปสนใจใครครูนี่ไม่สนใจใครมานานแล้วค่ะนะคะไม่สนใจค่ะ เพราะเราอ่ะไม่ได้บ้าแล้วไปฆ่าใครไม่ได้บ้าแล้วไปเอ่อไปยุให้คนตีกันไม่ได้บ้าแล้วแบบว่าไปขโมยของใครไม่ได้บ้าแล้วแบบว่าไปใส่ร้ายป้ายสีหรือไปทำให้ใครเจ็บปวดนะคะ เราบ้าของเราก็คือเรามีเรามีสัจจะเรามีวาจาเรามีความคิดทุกคนครูก็ไม่ได้ธรรมดานะคะเด็กเกียรตินิยมนะจ๊ะเด็กเกียรตินิยม นะจ๊ะเรียนก็ไม่ได้จบน้อยๆนะคะเพราะฉะนั้นค่ะทุกคนครูไม่แคร์นะคะครูไม่ได้แคร์เลยที่ใครจะมาตัดสินเราว่าเออพวกนี้ แบบเจ้าของแบรนด์ดูบ้าๆบอๆเนาะอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะบ้าแล้วรวยบ้าไปเถอะเพราะว่าเราไม่ทำร้ายใครเราพูดแต่ความจริงเรามีศีลเราจงอยู่ในศีลนะคะศีลทำให้เราอะค่ะ เดินทางอย่างไม่ไม่ไม่เป๋อะทุกคนมีศีลก็ไม่พูดปดไม่ลักขโมยไม่เป็นชู้กับใครไม่ดื่มสุราเอ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนไม่ฆ่าสัตว์อย่างเงี้ยศีลห้ามันทำง่ายมาก เราเป็นคนมีศีลเพราะฉะนั้นใครด่าเราว่าบ้าไม่เป็นไรใครว่าเราไร้สาระไม่เป็นไร ครูอะมูแล้วรวยครูก็มู